สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับก็ vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิเช้านะครับ หุ้นนิเคอิเช้าของวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับ สีเหลืองสีเหลืองนะครับสำหรับหุ้นนิเคอิเช้าก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะอ่าดอกซากุระเป็นสัญลักษณ์นะครับภูเขาฟูจิเป็นสัญลักษณ์นะครับ ญี่ปุ่นนะ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นนิเคอิหุ้นญี่ปุ่นนะ ให้ชมวันละสองคลิปสองรอบเลยนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆนะโชคดีนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับรอบเช้าก็ขอให้ มันนี่มันนี่หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตเรานะครับ ตอนเช้าๆนะเท่าไหร่ก็ดีหมด ขอให้เป็นสิ่งดีๆเข้ามานะครับอ่าก็ขอขอบพระคุณนะครับ สาธุสาธุเฮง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 กันทุกคนนะ อ่าก็มาชมกันนะครับ วันนี้เช้านี้มีอะไรบ้างนะครับอืม สามสิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกวันจันทร์นะครับ วันนี้นะ หุ้นปึ๊นิเคอิเช้าออกเก้าโมงครึ่งนะครับ ออกเก้าโมงครึ่งนะ ก็จะมี เด่นหนึ่งสองสามนะครับ เน้นที่สองกับสามเน้นที่ลูดกับวิ่งนะส่วนชุดวินห้าหกเจ็ดแปดเก้าสามนะครับประมาณนี้นะ สามห้าห้าสามสามหกหกสามสามเจ็ดเจ็ดสามสามแปดแปดสามสามเก้าเก้าสามสองห้าห้าสองสองหกหกสองสองเจ็ดเจ็ดสองสองแปดแปดสองสองเก้าเก้าสองส่วนหนึ่งคือตัวรองตัวรวยนะครับ อืมประมาณนี้นะครับ มาดูใกล้ๆสักหน่อยหนึ่งอืม หุ้นนิเคอิเช้านะครับ อืมหุ้นนิเคอิเช้าเด่นหนึ่งสองสามนะครับ เน้นที่ สองกับสามนะครับลูดกับวิ่งเป็นหลักนะอ่าส่วนชุดวินนะครับ ส่วนชุดวินนะห้าหกเจ็ดแปดเก้าสามนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนชุดเจาะนะครับชุดเจาะสามห้าห้าสามสามหกหกสามสามเจ็ดเจ็ดสามสามแปดแปดสามสามเก้าเก้าสามนะครับสองห้าห้าสองสองหกหกสองสองเจ็ดเจ็ดสองสองแปดแปดสองสองเก้าเก้าสองนะครับตามนี้นะครับอืมครับไปกลับบนล่างนะครับอืมส่วนหนึ่งก็คือตัว รองนะครับ ตัวรองตัวรวยนะอ่าครับตามนี้นะครับสิ่งที่รองรวยนะครับสามเน้นที่สามนะ รองสองนะครับ ส่วนนี้ชุดวินใครชอบวินก็จัดใครชอบเจาะก็จัดไปนะครับ มานี้นะครับ นิเคอิเช้านะครับเก้าโมงครึ่งนะครับอืมประมาณนี้ที่เด่นก็สามห้าละสามเจ็ดละสามเก้าละ สองห้าสองเจ็ดสองเก้าเด่นนะ ถ้าหนึ่งมาก็หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้านะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จดเราทุกตัวนะครับขอขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีพบกันใหม่นะครับ พบกันใหม่นะครับนิเคอิบ่ายนะ นิเคอิบ่าย พบกันใหม่ที่นิเคอิบ่ายเช้านี้ก็ขอให้ลองท้องไว้ก่อนเท่าไหร่ก็ดีหมดนะครับสวัสดีครับ